หูยบ้านบันนี่ยังใหญ่เลยอะบันนี่ต้องอยู่ในบ้านแน่ๆเลย เดี๋ยวเข้าไปทักทายหน่อยสิบันนี่ เอ้า นี่รูปปั้นปะเนี่ย เอ้ย
อ้ายนี่แน่ตีคืนเลย
โอ้ ย
โอ
<laughs> ทำเนียนเป็นรูปปั้น
้ย โอ้
โอ้โห
อุตส่าห์แอบเนียนๆแล้วเนี่ยอุตส่าห์มายืนข้างรูปปั้นนี่แล้วเนี่ยดูดิ
โอ้โห
เนียนปะ ว้าบ
หายไปในกำแพงเลยอะ
<laughs> เฮ้ <laughs> เป็นไงชายเกิล
<laughs> ถ้าฉันไม่ตีเนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
โอ้ยตีหัวแตกเลยดูดีเลือดออกเลยดูดีโอ้ยบ้องหูฉันเลือดออกเลยเนี่ย
<laughs> ว่าแต่เธอมาซื้อบ้านใจกลางเมืองเลยเหรอเนี่ย
ใช่ให้เรียกฉันว่าเด็กเทพอะฉันมันคนกรุงเทพบรรจายเกิล
โอ้โห คนกรุงเทพทำไมสำเนียงแปลกๆแล้วเนี่ย
อืม ดูโซฟาเด้งดึงมากชายเกิลนี่
เอออันนี้เธอขึ้นโซฟาหรือยังเนี่ย
ยังขึ้นไม่ได้ ตัวเตี้ย
โอ้โห
<laughs> เป็นไงชายเกิลบ้านฉันสไตล์อิตาลีนี่คือนำเข้ามาทั้งหลังเลยนะเนี่ย
สวยมากเลยอะ โห
นี่ดูรูปดูรูปตรงนี้เนี่ยเห็นไหมปกตินี่จะเป็นเทพเจ้า
<laughs>
นี่คือพ่อฉันเองเนี่ยคนเนี้ย
อ๋อ คนนี้เหรอพ่อเธอ
ใช่
พ่อเธอกับเทพเจ้าเหรอ
ใช่จับมือกันแล้วก็จูจีดูดีกันแล้วนี่ส่วนนี้ปู่ฉันชายเกิล
นี่บันนี่ โห
ปู่ของปู่ของปู่คนนี้คืออัศวินที่อยู่ที่ประเทศอิตาลีมาก่อนคืออัศวินปู่ฉันเองสมัยก่อนเขาไม่มีหูแต่พอไปมาๆปุ๊บเป็นกระต่ายเฉยเลย
โหย โอ้โห ตอนแรกเขาก็ดูเป็นมนุษย์อยู่หรอกนะ
ใช่ที่เล่ามาโกหกหมดเลยนะอย่าไปเชื่อ <laughs> บันนี่เชื่อไม่ได้
ไหนบันนี่เธอพาไปสำรวจบ้านเธอหน่อยสิ
นี่ดูมันเด้งดึงมากเลยเตียงนอนฉัน
เอ้ย เตียงนอนเธอเล็กๆน่ารักเหมาะกับตัวเธอ่มากเลยอะ
ใช ก็เตียงนอนฉันมันก็ต้องเล็กธรรมดาอยู่แล้วฉันก็ดูดิมันดึงดึงดึงมากเลยอะเนี่ย
โหยว่าแต่มีรูปปั้นอยู่เยอะจังเลยนะเนี่ยในบ้านเธออะ
ใช่ก็ฉันชอบตกแต่งสไตล์อิตาลีอ่ะใช่ก็ดูดิระเบียงโอ้ยเห็นทุกอย่างเลยระเบียงอ่ะ
อ๋อแล้วห้องเนี้ย โห
โอ้ยเดินไปเดินมาบ้านใหญ่อ่ะเดินไปเดินมาจนปวดหัวชายเกิล
ฉันยังมึนเลยอะ
เออไปไปดูข้างล่างดีกว่ามีที่จอดรถด้วยชายเกิลดูโรงจอดรถฉัน
ไหนไหนไหน
นี่เห็นไหม
จอดจักรยานคันเดียวเนี่ยนะ
ฮ่า <laughs> เอาไว้จอดจักรยานในชายเกิลดูนะมันเปิดนี่ได้ด้วย นี
ว้าว
่ ไปออกไปข้างนอกกันดีกว่า
โห
โอ้ยเป็นไงล่ะ
อลังการจังเลยอะบ้านเธออะ
อลังการอยู่แล้วชายเกิลคนอย่างบันนี่ทำอะไรก็ต้องอลังการไว้ก่อนหุยหุย
หึ
หุย
เฮ้ย
หุยอะไรเนี่ยเฮ้ยทำไมมันสั่นอ่ะชายเกิลไม่รู้สึกสั่นบ้างเลยเหรอ
เฮ้ยบันนี่มันสั่นจริงๆด้วยอะ
ใช่ไหมชายเกิลไม่ใช่ฉันรู้สึกไปเองเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่
เฮ้ย
เฮ้ยมันเริ่มหยุดแล้วเนี่ย
ใช่ เฮ้ยอะไรอะชายเกิลเธอได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมอะ
ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
เฮ้ยฉันว่าเราต้องไปดูแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแผ่นดินถึงไหวไม่งั้นบ้านที่ฉันรักหลังนี้มันต้องพังแน่เลยถ้าเกิดมาสร้างอยู่ตรงนี้
อืมป่ะงั้นเราไปกันเถอะ
ขึ้นรถดีกว่า
รถจักรยานเธอนะ
โอ้ยโดนกระแทกจักรยานมันนั่งได้คนเดียวชายเกิลนี่
เอ้าแล้วเธอมีรถอีกเหรอ
นี่รถประจำตำแหน่งฉัน
เอ้ย
ไป
บ้านออกใหญ่ มีโซฟาเป็นรถประจำตำแหน่งเนี่ยนะ
<laughs> ก็มันนั่งสบายอ่ะขึ้นมา
อืมแล้วก็ไม่เอาไปจอดในลานจอดรถด้วย
ไม่จอดตากฝนนี่แหละไปกันเถอะชายเกิล
ปาบันนี่นำขับไปเลย
โอ้ยชายเกิลนี่ก็ขับมาดูในเมืองสักพักแล้วนะไม่เห็นมีสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวเลยหรือว่ามันเกิดมาจากใต้ดินน่ะชายเกิล
อืมฉันว่ามันก็เป็นไปได้นะแบบสั่นๆอยู่ใต้ดินน่ะ
อี ใช่ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเอ๊ะว่าแต่ทำไมโรงงานข้างบนมันลอยลอยอะชายเกิล
โรงงานลอยฟ้าหรือเปล่า
น่าจะเป็นไปได้เฮ้ยชายเกิล
อะไร
ดูข้างหน้าดิ
โอ้
เฮ้ยลองลอ่งลอง
ยบันนี โอ้ย
อะไรเนี่ย
นั่นมันตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยมันเดินนี่ฉันรู้แล้วโอ
โอ้้
ย
ยไอแรงสั่นเมื่อกี้ฉันก็รู้แล้วเหมือนกัน
โอ้
เอ้ย
ยมันคือก็อดซิลล่านี่เอง
เอ้ยมาแต่ก็อตซิลลามันมาได้ไงเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
ย
ตัวอย่างใหญ่อะ
นั่นนะดิชายเกิลแล้วดูมันปีนตึกด้วยอ่ะ อุ้ยมันอาละวาดใหญ่เลยมันถล่มตึกชายเกิลและบ้านของฉันจะพังไหมเนี่ย
เอ้ยเราจะทำไงดีอะฉันว่าบ้านเธอพังแน่เลยถ้ามันเดินไปถึงบ้านเธออะ
โอ้ยชายเกิลเดี๋ยวไปไปที่รถไปที่รถไปที่รถ
ฮะ ไปที่รถแล้วไปไหนต่อ
รถฉันมีอาวุธอยู่รถฉันมีอาวุธอยู่
โอ้ยรถแคนเนี้ยของเธอเนี่ยนะ
คุยก่อนคุยคุย
โอ้ย
ชายเกิลเธอเจอไหม
เธอเจอไหมอะวันนี้
เธอเจออาวุธบ้างไหม
ฉันไม่ได้หาฉันจะไปรู้ได้ไงว่า
นี่ฉันเจอแล้วชายเกิล
โอ้ย
ยิงยิงก็อดซิลล่านี่ชายเกิลไม่ต้องห่วงฉันจัดการมันเอง
โหตัวอย่างใหญ่เธอจะสู้ได้เหรอบันนี่
อื ม โอ้โหแผ่นดินไหวมาก โอ้โห ยิงมัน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  ยิง
บันนี่ยิงอย่าให้มันรู้ตัวนะ
มันรู้แล้วแหละชายเกิลยิงอุ้ยตรงนี้ไม่ถึงอะชายเกิลฉันว่าขึ้นไปบนตึกดีกว่าไป หุยชายเกิลตัวมันใหญ่มากเลยพอมาดูใกล้ๆอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ตัวเราแทบเป็นแบบเศษเสี้ยวเล็บของมันเลยอะบันนี่
ดูสิ ใช่ชายเกิลดูสิมันคือก็อตซิลล่าจากปีหนึ่งเก้าเก้าแปดหรือเปล่าเนี่ย
โหแล้วมันมีโผล่ในยุคปัจจุบันได้ยังไงอะ
โอ้ย เฮ้ยมันมาจากไหนมันมาจากทะเลหรือเปล่าโว้วมันขึ้นตึกแล้ว
โอ้ยมันปีนขึ้นมาแล้ว
ชายเกิลยิงมัน
โอ้ ย
ยิงมันเร็ว
โอ้ ย
โอ้ย
โอ้ ย
ยิง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยทำอะไรไม่ได้เลยอะโอ้ยมัน
โอ้ย มันหนังเหนียวมากเลยบันนี่
ใช่อุ้ยมันจะพังเมืองเอาแล้วโอ้ย
โอ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเราทำอะไรไม่ได้เลยชายเกิล
บันนี่ฉันว่าเราต้องกลับไปวางแผนใหม่แล้วไหมเนี่ย
นั่นนะดิชายเกิลอ้า
ว้าย โอ
โอ้ยมันกำลังพ่นไฟชายเกิล้ โอ้ยชายเกิลดูตรงนี้ดิ
โหยหางมันโผล่มาอยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่หางจิ้งจกยักษ์มันอยู่ตรงนี้ด้วย
เฮ้ยก็อตซิลล่ายักษ์ดิ
อ้าวเหรอ <laughs> เฮ้ยว่าแต่
แสดงว่ามันใกล้บ้านเธอขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย
โอ้บ้านจะพังอ่ะบ้านจะพังอ่ะ
เอ้ยแล้วเราต้องทำยังไงอะ
ย้ายบ้านไปหนี
ฮะ
<laughs> สู้มันไม่ได้อ่ะชายเกิล
เก็บบ้านเธอไปปลูกที่อื่นแทนเหรอ
ใช่เอาปะ
เอ้ยอยากจะทำได้แน่
ไม่ได้ มันไม่มันอย่างนั้นอ่ะชายเกิลเดี๋ยวติดต่อหากระทรวงกองทัพหน่อยดีไหมเอ๊ะมันมีด้วยเหรอกระทรวงกองทัพ <laughs> ติดต่อหากองทัพก่อนกองกำลังป้องกันตัวเอง
โหนี่อุปกรณ์โทรของเธอเหรอ
ใช่พร้อมไหมชายเกิล
พอมากอะ
เดี๋ยวติดต่อแป๊บ ตุ๊ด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 ฮัลโหลครับสวัสดีครับกองกำลังป้องกันตัวเองครับโอ้ยสวัสดีครับนี่บันนี่นะครับติดต่อกองกำลังป้องกันตัวเองหน่อยครับตอนนี้เรามีก็อตซิลล่าบุกเมืองโอ้ยก็อตซิลล่าบุกเมืองใช่ไหมครับตอนนี้เออเราก็ได้รับรายงานเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องตกใจครับตอนนี้เราได้ส่งฝูงเปรตเรนเจอร์ไปช่วยแล้วครับผมเฮ้ยชายเกิลเธอได้ยินเปล่า
โอ้ยฉันได้ยินฝูงเป็ดเรนเจอร์จะมาช่วยเราเหรอ
แต่มันมีฝูงเปรตเรนเจอร์ด้วยเหรอปกติฝูงเปรตมีแต่ตัวตัวร้ายที่ทำร้ายเราทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ฉันก็ไม่เคยเห็นฝูงเป็ดกู้โลกเลยเออ
อ่าผมได้ยินนะครับอย่านินทานะครับตอนนี้กำลังป้องกันตัวเองเขากำลังวิจัยอยู่เฮ้ยเขากำลังวิจัยอยู่ชายเกิล
เฮ้ยแสดงว่ามันต้องช่วยได้แน่เลยอะ
เฮ้ยอุ้ยขอบคุณมากเลยครับอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะส่งเปรตไปช่วยเลยครับเฮ้ยชายเกิลได้ยินอย่างนี้เราก็สบายใจอะ
ใช่แล
เรื่องนี้ต้องมีเรา
้ว ฮ่าฮ่า
เฮ้ยไปไปดูดีกว่าไปส่องไปส่องไปส่อง
ไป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 
หูยชายเกิลนั่นไง
เป็ดเรนเจอร์เหรอ
โอ้ยมาพร้อมกองกำลังทหาร
โห
โห
ย
แสดงว่าพวกเปรตต้องสู้ได้แน่เลยนำทัพโดยเปรตหกหัว
ยาฮู ฉันว่าแน่นอนเป็ดหกหัวมันเก่งมาก
ใช่มันต้องสู้ก็อตซิลล่าตัวนี้ได้แน่นอนเลยคราวนี้บ้านเมืองเราจะไม่พังแล้วว่าแต่ทำไมมันไม่เริ่มสู้กันสักทีมันยังยืนจ้องหน้าอยู่เลยชายเกิล
มันต้องรอใครเปิดพิธีก่อนหรือเปล่าอะว่าแต่บันนี้เธอถืออะไรมาเนี่ย
ใช่ไหม อ่ะฉันถือนิวเคลียร์ชายเกิลเผื่อกองกำลังป้องกันตัวเองมันช่วยปกป้องเราไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่ตายสุดท้ายของฉัน
โอเค
อุ้ยไชเกิล
แล้วทำไมมันไม่เริ่มสักทีอ่ะ
อุ้ยมันจะเริ่มแล้วหรือเปล่าดูดิมันจ้องหน้ากันใหญ่เลย เฮ้ยใช่จริงด้วยไชเกิลดูดิอุ้ยเปรตมันตบกันเองแล้วโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยบันนี่
ย อุ้ยโอ้มันกินเปรตไชเกิลโอ้โหยอุ้ยสุดยอดเลยอะ อุ้ยโอ้
โอ้ยมันเอาหางเหวี่ยงอ่ะ
ยตบอุ้ยเปรตหกหัวกระเด็นอุ้ยเปรตหัวหาทางเข้ามาเปรตหัวหาทางเข้ามาอุ้ยอุ้ยงับงับ โอ้ยเอาแล้วโอ้ยอุ้ยตายไปอีกแล้วเฮดไลท์เราอุ้ยเปรตหกหัวกระเด็นอีกแล้วอ้าว
โอ้ย
Siren head เกมตายอยู่แล้ว Siren head ได้ก็ตาย Siren head บลัดตาย
โอ้ ย
ตอนนี้เหลือ Siren head ธรรมดาอ้าว Siren head ธรรมดาก็ตายใจเก้า
เป็ดเรนเจอร์ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้
โอ้ ยมันกำลังจะทำร้ายเราแล้วใจเก้างั้นจะยิงนิวเคลียร์ใส่มันนะ
ย ต้องใช้เอาแล้วแหละเธอบันนี่ยิงไป
อ้า ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
มันไม่ตายใจเก้า
แต่เราสิตายบันนี่